คนเราคุณได้คุณได้ทำได้มั่งเรื่องข้าวแบบนี้นั่นเลย นั่นเลย ก็ เมื่อเหมือนว่า มาไม่ไม่ นั่นแหละเราทำได้อยู่เย็นหลงได้ได้ วัดวัดที่เรา กลางคืนนี่กลางว่าแบบนี้ก็ได้มาขึ้น เรื่องที่เขาให้โท แล้วก็ให้ต้องสอนว่า ของที่ว่าโอ้ แม่นี่ มาเรื่อยๆแบบนี้เขาทำให้ ทำให้แบบนี้ ด้วย ด้วยนั่นก็ ถึงนี่ทำให้ ถ้าพ่อมัน ล้าง ไม่ใช่ไม่ได้เลยไม่ได้ ไว้ตั้งแต่แม่แบบที่หนูไม่ได้ยาไปไหน หนูไม่ได้ยาไปไหน แล้วนั่นแล้วนั่นยายว่ากันมาจากนั่นกันโอ้แต่ ตั้งนั่นกันโอ้แต่บ้านนั่นที่ผมจะ
แดด เดี๋ยวผมก่อน อาจมืดว่ามัวฝนมาอีกแล้ว สองแล้ว แดดออกสองวัน วันนี้เข้าวันที่สาม
คือเราจะอยู่กันไหน
ไม่รู้จะตก หรือเปล่า
ถามจัง เออถ้ามันเป็นแล้วก็
เออไม่ใส่รองเท้ามาอย่างดีเลยนะอันนี้ทำไม
มัน
ไม่ใส่รองเท้ามาอย่าง โล่เลย
ต้องไหวบ้าง
หืม
ที่หนึ่งบ้าน
มีถุงเท้า
พ่อแม่ไปที่หนึ่งบ้านนะที่หนึ่งหมอ
อืม มีแต่เอาให้มาแม่ไม่ใช่
ไม่
มี
ไม่
เออเราเอาไม้ที่กูเดี๋ยวเอาไม้กูเราเอาไหม แม่ใช่แม่เนี่ยจะไปเอาไม้ที่ใช่ไหม
เราต้องอีกบ้าง
เออ
ต้อง
อ่ะที่เอาแม่ได้ไปเอาไม้
เออ
อืม เอาเห็นไหมเดี๋ยว เอาใส่นะ
นั่นแหละ
เอาเอานั่น
ไม่เอาไปเลยกับเอาเอาไม่
เดี๋ยวเอาไม้แม่
เอาไม่
เออ แม่ใส่ว่าได้จะดูคนดีว่าใส่ไปตะปกติมันไม่มา
มันคือร่างหรือมันก็
มาก็ขึ้นบ้าน
มันกับใจเอง
หืม
มันกับใจเองก็คือแบบนี้
วิธีฆ่าเวลาอย่างดีที่สุด เออนั่นเรามาต้องใกล้ไปเร็ว <laughs> เดี๋ยวก่อนมาไม่ไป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  เออเดี๋ยวก่อนลงไม่นะ เออ
มึงตั้งดึงดึง
เห็นไหม แกว่าให้เราอยู่กันเห็นเหตุผลนี้เห็นไหมมันฉุกเฉิน มาเดียวเราไม่หวาเลยแดดออกแม่ลงเราไม่หวาเลยเราลงตามมาแต่พอเนี่ย
เลยมันมันไม่ลงมันนะ
เอออยู่ๆมันไม่ลง อ่ะใช่เออเห็นไหม
แต่ที่มันบ้านนี่
อ่าไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบ เราอยู่ไปเพื่อ
แต่ที่มันบ้านนี่มันติดเออ
เออ ไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบ ตั้งนั้นเลยอยู่เก็บ แม่ตั้งเลยปุ่น นั่นนั่น มาวีแล้ววีแล้ว
ใช่ไม่เหลือแล้ว
ไม่ดังเลยไม่ได้ดังเลย อ่ะไปกันตรงไปนั้นอ่ะ ตรง มาแล้วมาแล้วมืดแล้วเดี๋ยวเราไม่ได้เก็บของที่ดู
ไม่ก็ต้อง
เนี่ยพาแม่ขึ้นบ้านก่อน
เออค่ะ
แม่ขึ้นก่อน
อะไร ไม่เลย
ขึ้นเรา เดี๋ยวเราไปเก็บถุงเท้าก่อนนะ นี่ หอบนะเห็นไหม ไม่รู้แม่แข็งแรงแต่เราไม่ก็แข็งแรงงั้นหอบเห็นไหมก็ฉุกเฉินมันทำไม่ทัน เฮ้ยมันตกมา ไอ้ยัง ไอ้เข้าใจยังอ่ะทีนี้ที่ว่าพยายามห้ามนะ
เออ
ไอ้ลุงวันนี้แม่ลุงมันส่งห้ามรบแล้ว
น่าสน ตัวนั่นเลย
อ่า ฮะ
ลุงเท้าที่หลังด้านตัวใหญ่ที่น้องพูดคุณจุกใจที่ไม่ได้หก
เออเออเออ เอา
ก็มาช่วยอยู่ ถ้าเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกเธอตัว
เอา รู้สึกปื้อพ้นเหมือนเดียว เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย <laughs> มานอนนอกแล้ว <laughs> เห็นหรือว่าใจไม่ก็ ที่วิ่งมาเดียวความรู้สึก
อย่างเดียว
เออวิ่งหนีพ้นนะ
เออมันเหนื่อยแบบนั้นเลย
<laughs>
คนนี้มันอยากชัวร์พอ
โอ้คนจัดชัว
พอเราจึงว่าได้มันยึดคน
เออเออ
เรื่องมัน
น่าโมโหคนนี้นะ
เออ
ซึ่งนี่แรงเอาหลายละเพื่อน เอาเชือกโอ้เอาแม่โอ้เดี๋ยวเราดึงแดดให้มันรัด
ดึงเลย
ฮะ
ดึงมาตาม
เรียกหูเดี๋ยวเราปิดปากที่เราแม่แรงเลยเออ
ดูว่าไปดึงก็ได้
ไม่แม่เอาเชือกไปโป้ใส่โป้ ไม่เราโป้ซึ่งแม่คนดึง
พ่อแล้วมันจะนี่
เออ
พ่อก็กันไม่รู้หัวนะ
เออดึงให้มันพลัด
ไม่ทักจะเราเราพูดไหน
<laughs>
ไม่ได้
เฮ้ย
บ้า ปีไอ้นี่ถ้ามันยกร่วมเยอะปีไอ้แต่มาไม่ทัน
บ ปีอะไรมาไม่ทัน
พอมาย้างถึงนี่บอดี้คนแรก
เออนั่นถ้าเราไม่ยุ่งกับอย่างไม่ทันแน่นอน
อ่า
อย่างทันเพื่อบอกอย่างที่ข้าวยังไม่รู้บ้านอยู่ข้างไหน นั่นไหนไม่ผลของ
ต้องจากเชียร์เลย
เออ
เชียร์พ่อ พ่อต้นไม้มันพ่อ
นั่นแหละผลของความดื้อใช่ไหม
พอ พอมันนั่นกูได้พูมาแล้วมันก็ตั้งนั่น
โอ้ได้รู้เลยอย่างนี้แต่ไม่ทันได้คุดได้ดีใช่ไหม
เออ เออเออเออได้พูมาแล้วเรื่องรู้กันเรื่อง
เออเออเออเป็นเรื่องที่ลงหลามไหมนี่ ไม่ลง
อ่าลงไปเลย
ไม่ลงแล้ว จากแล้วนะ เอาจาก อ่ะงั้นเอา
มาเอฟตั้งนี่
เออเออมาเดี๋ยวแบบช้างมาวันนี้ช้างก็หยุดช้างมาไม่สั่งเลยนะ
ลองคุณโบนี่
เออไม่สั่งเลยนะต่อเช้า แต่ไม่ไม่สั่งบอกก็มา เอาหรือช้างก็มาต่อเช้าก็มาเต็มวันนี้เขาหยุด นะเออคนงานเขาหยุดวันนี้
เออเออเออ ต้องต้องช่วยดู ต้องช่วย
เออ เรายกไม่รถ
จบสุดยอด
เออก็นั่นแหละแม่ใจยกทุกวันยกไม่รถ
ตัวตัวตักไอ้ไอ้ไอ้โต๊ะนู้นตักไอ้ตัวอย่างที่หน้าพอดีนะ มันมันมันพอดี
แน่นอนคุยบ้ายลูกเราหนังงอกแต่แต่แต่
ไม่ เร็วมาก
เองมามา
มาอยู่ไกลก็เล่นไว้บ้าบ้า หรือมันวิ่งไปกันลงไป
มาอยู่ไกลอยู่พื้นในเลยที่เต้นเต้นเอามือออกจากป่าที่
มาอยู่ไกลอ่ะ
เอออยู่พื้นมาอยู่
ผมมันยิกขึ้นไปก็มันวิ่งอยู่ไปเลยมากันเล่น
เออ
ไปที่เขา
นั่นเขาเรียกมาอยู่ไกลใช่ไหม ซึ่งมาเดียวสภาพเหมือนมาอยู่ไกลไหม กาบานกับกาไม่โต้พูดมา
ซึ่งก็ยิกมายิกได้ไม่หาอะไร ก็มายิกไป
ไม่ มาอยู่ไกลหมายความเราเลยเราเป็นมาแม่เป็นไกลมาเดียว
มันมันไม่ใช่มันเดินมันวิ่งไปดู
เออ แต่มาเดียวไกล
เออคือมามันยังเหาะได้อ่ะ
แต่มาเดียวไกลกลานนั่น กลานมันนอนห้องอยู่เห็นไหมไกล
ไม่มีบางใครมาถึงโต๊ะตัวใหญ่อย่างนั้นมากว้าง
โอเค
พอนี้
โอเค
ตัวเล็กก็ตัวใหญ่พอดีเลยแม่นับเองนั่งมาเลย ที่มันเล่นได้ไอ้คนไม่ มาประกบลัง เอ็นใหญ่แม่เกลือนดังห้าร้อยเอ็นลอยแม่เกลือนดังห้าพันธรรมดาข้าได้ยากจนลำบากคนกำลัง เจ็บปวดเพียงดีวันเมื่อเคยเราอาบตัวต้น ยายหม้อกาแฟพันกันรถควันกันกับต้นเจ็บปวดเพียงไว้จน ยามลูกต้นจะคำพา ทิ้งตาเลยแพทโรนกินยาก็คนแล้วก็กดนะ ร่างมันดานางพิงไฟ ลูกจะใหญ่ตากับบุกแม่ตา ชาในชั่วฟ้าดินดินปรับไปปรับ ไปอย่าอยู่อย่างไรยืน โอ้อันจังไรอย่ามาตายความกายอย่ามาถึงโอ้คุณเป็นดีพึ่งก็เป็น เจ็ดจันตาโอมใจมาใจซับใจชิดจิยาสวาโอมจบ
จบแล้ว
เออนั่นก็บอกมาแต่
พูดต้องโตนาที
โอ้
จำแค่นี้ไหม
อยู่ตรงน้อยบวชจีดีนั่นนะ
โอ
อ้ยู่ตักป้าจีกลองพี่เด้ออยู่ป้าจีน้อยถึงเมื่อนั้นพอลงเมือง
อืม อืม
วัดบางพระ เป็นอาจารย์วู้รู้จิตแม่จีชั่วกันคืนว่างมันแก้โดนฟันไม่ได้รับโอ้ยตาย
ที่ไม่ได้รับโนฮู
มาเมื่อบู้ไม่อยากวางเลย ลูกที่ได้ไหม ลูกจะได้ได้
โอเคบ๊ายบายพี่ บ๊ายบาย เออ